โลวันนี้ก็จะมาสอนเพลงแสงสุดท้ายนะครับผม จังหวะหลักๆเลย ถ้านับขึ้นไม่ถูกก็นี่เลยตามครูมาเลย one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and four and นี่คือจังหวะหลักๆ ตอนที่เราขึ้นเพลงตอนต้นนะครับผม โอเค ทีนี้จำไว้ให้ดีๆจำให้ได้จำให้แม่น เดี๋ยวครูต้นก็จะลองเปิดเพลงดูนะ แล้วก็ลองอ่านดูก่อน ตอนแรกตอนขึ้นมาสำคัญเลยนักเรียนต้องนับจังหวะให้ได้ตอนขึ้นที่เบสขึ้นตอนแรกนะครับผม นี่มันจะมีเวอร์ชั่นที่ตัดเสียงกลองแล้วมี metronome นับให้อยู่ใน YouTube 1 2 3 4 ห้องที่ 3 one two three four one and two and three and four and one and two and three สี่ห้องสำคัญเลยต้องฝึกนับห้องให้ได้นะเดี๋ยวครูต้นจะเปิดเพลงขึ้นมาก่อน ตักตักตักตาม metronome เลย 1 2 3 4 1 2 3 4 ห้องที่ 3 เข้าห้องที่ 4 นะ one two พร้อมไป one two and two and three and four and one and 7ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าดนตรีขึ้นมาตอนแรก 8 ห้องโอเค ทีนี้มาถึงท่อน verse กันดีกว่า ท่อน verse ก็คือท่อนร้องธรรมดา ห้องที่ 2 3 4 5 6 7 8 ลูกโซ อันนี้จังหวะที่ 1 ยังเป็น bass drum แล้วก็ floor tom one and two ก็ลง cat กับ China and a three e and อันนี้เป็นทอม1 four and a one ตึงตึงโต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 ตุงโตโตโตลงจังหวะหนึ่งลูกโซ่ต้องย้ำไว้ก่อนนะ ออกตัวไว้ก่อนนี่คือเวอร์ชันง่ายนะ ถ้าเวอร์ชันจริงจะเป็น จะมี double stroke เข้ามาด้วยโอเคไปต่อกันเลย
จนมันแทบจะทนไม่ไหว
ใช้ลูกทรงเลย
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
จังหวะไปเรื่อยๆ
แต่หัวใจ
ถ้าใครจะเล่น hi-hat ก็เล่นได้นะ
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ นั้นไม่มีดาวอยู่ตรง
ลูกส่ง number 2 คลิกมาก่อนนะ one and two and three and four e and a one ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะลองตีกับเพลงไปด้วยเลย จะได้เร็วขึ้น
ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
one and
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ทีนี้ถ้าลูกส่งตรงกลางก็ four and a one อันนี้ไม่ต้องสอน อันนี้น่าจะได้กันอยู่ละ ง่ายแน่นอน four and a one ถ้าใครไม่รู้ว่า four and a one เป็นยังไงให้กลับมาดูไอตัวจังหวะที่ 4 ลูกส่ง number one นะลูกส่งหมายเลข1 fill in มันจะมีตรงท้ายเลย โอเค ลุยต่อยาว เดี๋ยวเสียเวลา
ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไป
One and a two
ในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความ
เหยียบกระเดื่อง 8 ห้อง
ผิดพลั้ง
ห้องที่ 7 ห้องที่ 8 one two three four ห้องมา
เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา
เหมือนเดิมใช้ลูกส่งหมายเลข 1หมาย 2
เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง
ลูกส่งหมายเลข2
ทางแต่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนกายเส้นทางนี้
อันนี้ก็ตี 16 โน้ตธรรมดาแหละ แต่เมื่อกี้เพียงแค่ว่าผมเปลี่ยนไปตีตัวเนี้ยเป็นตัว and one and a two and a three and a four and a one and two and three and four and one and two and three and แล้วทีเนี้ยจังหวะที่ 4 ผมก็ตี 16 โน้ต ประมาณนี้แหละครับ ไปต่อ
จุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร ไปจนถึงแสงสุดท้าย
อันนี้จะนรกหน่อย เดี๋ยวจะแปะลูกส่งไว้ เวอร์ชันง่ายนะ one and a two and three and a four and a one One and a two e and three e and a four e and a one เดี๋ยวเขียนโน้ตให้ก่อน ก่อนเข้าโซโล่ one and a two e one and a two e and three e and a four e and a one จังหวะที่ 3 ให้อิสระไปเลย ก็ใส่ 16 โน้ตอ่ะ e and แล้วก็ three e and a four e and a one บางคนอาจจะตีใบละ 2 ทีก็ได้ เป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้แหละ ทีนี้จังหวะต่อจากนี้ก็เป็น one two three four and one two three ใช้หน้ามา one two three four ตัวเนี้ยจะมาตรง and one two three four and one two three แล้วก็ตัวเนี้ยมาเบสซ้ำมาอ่ะ four and one one two three four and one two three four and one ประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวลูกส่ง and one two three four and one two three four ลูกส่งก็จะเป็น and two e and a three e and a four e and a one แต่ในนี้มันจะเป็น 30 second note แต่ให้เราอะเวอร์ชันง่ายเนาะเล่น 16 ไปก่อน จังหวะละ 4 ตัว ถ้า 30 second note ก็เป็น แต่ของเราเล่นง่ายๆไปก่อน พยายามต่อกันให้ได้ ต่อห้องกันให้ได้ one two three four and one and two and three and four and one ประมาณนี้แหละ ห้องที่หลังจากเราต่อลูกส่งกันเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะเป็นห้องที่ 6ห้องที่ 5 มาก่อนนะ5ก็เป็น one two three four and one and ทีนี้ห้องที่ 7 จะเป็น one and a two three three ก็จะมี snare one two three four ทีนี้ห้องที่ 8 ก็จะลง snare ที่ one แล้วก็ snare ตรง and and a two and แล้วทีนี้ก็ three and a four and a one เดี๋ยวครูต้นตีให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งรอบนะ
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว
ห้องที่ 3
งานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจ
ห้องที่4 hi-hat ก็เป็น 16 note 2 and 3 and 4
ภาวนากับความมืดมิด
1 a 2 and 3
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจ
16 note ก่อน หรือว่าใครเล่น double stroke ก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปได้
ภาวนากับความ
One one and three and three and four อันนี้ไม่ยากเลย one and a two e and three e and a four e and a one ประมาณนี้นะลูกส่ง ให้ดูแล้วกันแต่ไม่มีโน้ตให้
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจ
one a two and ดิสโก้ธรรมดาเลย
ดวงนี้ไม่ยอมแพ้
ค่อยๆเปิดใน hat
ในค่ำคืนที่ฟ้า
อันนี้ก็ one e and a two e and a three and four แล้วก็ลง cat one and two and three and four and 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 one a two and three four and one a two and three a four and one a two and three a four and one one a two and สังเกตได้ว่า snare จะลงจังหวะ3ละจังหวะก็จะเป็นจังหวะที่เรา เล่นในท่อนกลางเมื่อกี้แต่เพียงแค่เราเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยมาอยู่ที่ไชน่า
ท้ายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ที่ความฝันฉันพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้น
เมื่อกี้ก็ใช้ลูกส่งเนี่ยหมายเลข2ในกระดานหาดูได้เลยเนี่ยลูกส่งหมายเลข2
ทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไร ไปจนถึงแสงสุดท้าย
One, two, three. ลูกส่งก็ใช้อันนี้เลย โต๊ะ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 ที่เราจะเข้าโซโล่กีตาร์แล้วก็ทีเนี้ยจังหวะก็เป็น ลูกส่งตอนท้าย ใช้เนี่ยตอนที่เราเข้าโซโล่อีกแล้วตอนใกล้จะจบนะ เจอจังหวะเหมือนในท่อนโซโล่เลย one two three four and one ลูกส่งเสร็จปุ๊บ มันจะเล่นแค่3ห้อง one โต๊ะ one two three four and one ก่อนถึงห้องสุดท้าย One two three four and one and two and three four one two three four and จบ and ประมาณนี้แหละครับผมถ้าไม่เข้าใจก็ ถามได้เลยชิวๆแต่อย่าลืมเลยสำคัญเลยเปิดเมโทรนอมด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกันในคาบเรียนนะครับนักเรียนถ้าใครงงตรงไหนก็ ทักแชทมาได้เลยพร้อมตอบคำถามทุกเมื่อ